สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมาออกย่างกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ โอ้ยฝนตกสองสามมื้อนี่ค่ะ เอาฟืนก็บ่ทันได้แล้วจักเที่ย ฟืนก็เทิงดังไปนำเทิงเอาฟืนนำ <laughs> จักสิแล้วหรือบ่แล้วง่ายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ <laughs> เพราะว่าฝนมันตกแหมค่ะพี่น้องฝนมันตกแล้วก็เย็นเนาะอากาศเย็นก็หนาวก็เย็นก็ดังไฟฝิงไปนำ เอาฟืนไปนำงึดหลายค่ะ ปีนี้ ไปบัดนี้ ออกย่างจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ตามมาเลยค่ะ ก้อนตามมานำเด้อค่ะมื้อนี้เพราะว่า จูลี่เห็นทางอื่นเพิ่นเก็บเห็ดมันปูลืมๆแหม จูลี่ก็ สิพาพี่น้องไปจอบ หม่องเห็ดมันปูจูลี่เบิ่งดูว่า เบิ่งดูว่าเฮาสิมีนำเพิ่นบ่พี่น้องเนาะ ป่าก็รกเทิงป่าก็ได้ ทางย่างพอดีจูลี่ ย่างมาพ้อหมากราสเบอร์รี่ป่า พร้อมสิสุกค่ะ นี่บ่ทันได้สุกเด้อค่ะเด้อพร้อมสิสุก ไปค่ะย่างต่อโอ้บ่ได้ย่างหลายมื้อ บ่ได้ย่างหลายมื้อ เมื่อยเติบอยู่ค่ะ บ่แม่นหลายมื้อแล้วเป็นเดือนพู้นเลยค่ะพี่น้องฝนดีหลาย จูลี่เลยบ่ได้ออกย่างออกเลาะขึ้นเขาเนาะค่ะเนาะ โดนโหนโดนโดนมาย่างเที่ยนึง หือหายใจบ่อิ่ม <laughs> หายใจนำก็บ่ทันอยู่นี่พี่น้องเนาะ จูลี่ก็สิค่อยย่างไปเด้อค่ะเด้อ ฮอดป่าแล้วจั่งมาว่ากันอีกเที่ยนึงค่ะอันนี้ ทรัมโบเบอรี่พวมเป็นดอก พวมเป็นดอกพวมสิเป็นหน่วยทรัมโบเบอรี่อ่ะ นี่ ซุมนี้ก็กินได้เด้อค่ะเด้อ นี่ ถ่ายเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ถ่ายเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปนำทางนี่บ่แม่นหยังดอกเด้อค่ะพี่น้องเซาเมีย <laughs> เซาเมียไปนำแล้วก็ย่างไปนำเนาะค่ะเนาะ นี่ซุมนี้ก็ ราสเบอร์รี่ป่า นี่ พวมเป็นหน่วยพวมเป็น พวมเป็นดอกเป็นหน่วยเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะบัดนี้จะเว้าหลาย หายใจบ่อิ่ม <laughs> คาแต่เว้า บ่ได้ย่างโดนเมียอ่ะ เนาะพี่น้องเนาะเฮ้อใกล้สิฮอดแล้วบัดนี้ โอ้นึกว่าสิขึ้นมาบ่ฮอด เอาไปเอามาค่ะ ย่างคอยเล่น ย่างรอมา เอาไปเอามาฮอดได้เลยค่ะพี่น้อง นี่ตะกี้บองนี่มันที่เป็น ต้นไม้ขวางทางเด้อค่ะพี่น้อง พระเอกเรามาตัดเป็นฟืนไว้นี่ จุลีก็เอารถโวนมาแต่ว่าเอาไปบ่ทันเบิดเดี๋ยวสิขึ้นมาเอาใหม่อยู่นี่ โอ้ยเมีย นี่เด้อค่ะที่มัน ล้มขวางทางอยู่นี่ค่ะ นี่จุลีมาตัดเป็นฟืน เครื่องที่เหลือเดี๋ยวเสียไป <laughs> ไปส่งลงเรื่อยค่ะ เอาเครื่อง เอาเครื่องท่อนปลายมันไปดังไฟฝิงเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องที่เหลือเอาไปส่งเอาไปส่งลงเรื่อย นี่ว่าแล้วค่ะ มาหอดป่าแล้วค่ะไปเบิ่งดู มีเห็ดน้ำเพิ่นบ่ เห็นทางอื่นเพิ่นกินเห็ดลืมลืมไหม เห็นทางอื่นเพิ่นกินเห็ดลืมลืมอยู่ จุลีก็คิดอยู่เอ้ย ของจุลีมันท่านได้ขึ้นแล้วไปเนาะมันท่านได้ออกน้ำเพิ่นแล้วไปเนาะคิดอยู่ นี่ มาหอดป่ามันแล้วเด้อค่ะเด้อ เอารอกันจากน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งสภาพกัน นี่เด้อค่ะเด้อ มีบ่มีบ่ส่องมึงดู มันจะมีสองยาม เห็ดมันปูจุลีสิมีช่วง summer เห็ดมันปู summer กับเห็ดมันปูช่วง เอ่อช่วง fall เด้อค่ะ ปกติจุลีสิเก็บอยู่ช่วง fall ช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะ น้ำมื้อนี้มีบ่ น้ำมื้อนี้จุลีมาเก็บมัน ช่วงฤดู ใบไม้ร่วงเด้อค่ะเด้อช่วง ช่วงนี้จักสิมีบ่มีน้ำเพิ่นเอาเห็นอันนี้ นึกว่ามันแม่น เดี๋ยวมาแต่ไกลๆนึกว่ามันแม่นบ่แม่น เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจุลีรอ รอแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อเบิ่งดูเบิ่งดู สิพอได้กินน้ำเพิ่นบ่ เห็นทางอื่นเพิ่นเก็บกันลืมๆแหม ทางเฮาสิมีบ่ มาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ บ่ทันได้เห็น บ่ทันได้เห็นเด้อค่ะเด้อ นี่ ปกติจุลีก็พาพี่น้องมาเก็บป่านี่ล่ะค่ะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วง ช่วงหน้าร้อนก็มีแหน่อยู่ค่ะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยบ่หลายคือจั่งช่วง ช่วงเอ่อ เอ่อฤดูใบไม้ร่วงเนาะค่ะเนาะ นี่ เบิ่งสภาพป่าเด้อค่ะเด้อ ฝนตกดีดี สำพอจุลีบ่ได้ออกไปทางใด บ่ได้ไปหาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนั่นล่ะ ค้างแต่หลบฝนอยู่เนาะค่ะเนาะสรุปแล้วว่าทันได้เห็นดอกเด้อค่ะเด้อ เห็นตั้งแต่หมาก เอ่ออิหยังเนาะ Indian plum โอ้บ่แม่น Indian plum อันนี้รู้สึกว่าสิ Oregon grape Oregon grape เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจุลีสิให้เบิ่งมันมันเป็นหน้าตาเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะ ซุมนี้เขาเอิ้น Oregon grape เด้อค่ะเด้อนี่ เขาบ่ทันได้สุกคันสุกแล้วดอกเขาสี สีม่วงๆแต่บ่แม่นอันนี้เด้อค่ะเด้อนี่มันสงสัยมันสิตายให้ได้บ่นี่นี่ บ่แม่นมันสุกดอกคันถ้าสุกเขาก็สิเป็นสีคล้ายๆแบบนี้แหละค่ะสีม่วงๆเข้มๆ ถ้าสุกอะกินได้ กินได้อยู่เด้อค่ะ ถ้าจุลีมาทัน สัตว์ป่าจุลีก็สิพามาเก็บอยู่ค่ะ แต่ส่วนมากก็บ่ทันเขาดอกสัตว์ป่าสัตว์ป่าก็มักกิน Oregon grape เนาะค่ะเนาะ นี่เอาเบิ่งสภาพป่าไปค่ะ ผักอันนี้ก็หลายอยู่เด้นี่ นี่ Siberian Spring Beauty Siberian Spring Beauty นี่ นี่ค่ะเอาไปต้มจืดแซ่บค่ะ ตรงนี้น้อยๆอยู่นี่แต่ว่า มันแก่แล้วแต่ว่ามันแห้งบ่บ่ใหญ่มันน้อย นี่ นี่เขาแก่แล้วเขาสิเป็นประมาณนี้ถ้าเขาอ่อนๆอยู่นี่ดอกเขาสิอยู่ตรงปลายๆเด้อค่ะ ซุมนี้จนว่าดอกเขานั่นแล้วใหญ่แล้วนี่ เป็นพวงแล้ว กินได้อยู่เด้อค่ะ Siberian Spring Beauty สรุปแล้วจุลี่ก็บ่ทันได้เห็นดอกค่ะ เห็ดมันปู นึกว่าสิ เหลืองเออเฮ้อเต็มป่าอยู่คือจั่งทางอื่นเพิ่น แต่ก็บ่ <laughs> แต่ก็บ่มีค่ะ นึกว่ามันสิเหลืองเออเฮ้ออยู่เนาะพี่น้องเนาะ ป่าเฮาอะ แต่แฮ่งบ่มีบ่มีบ่ทันมีค่ะ ป่าเฮาอะจักสิได้กินนำเพิ่นหรือบ่ได้กินนำเพิ่นเด้อค่ะเด้อ เห็นซุ้ม <laughs> เห็นซุ้มใบไม้แห้งสีเหลียวมาแต่ไกลๆนี่คือคือเนาะพี่น้องสัมพอจุลีพาพี่น้องย่างมาล่ะ <laughs> เหลียวมาแต่ไกลๆเนี่ย เห็นนึกว่ามันแม่นค่ะ นี่พอมาไกลๆเราเป็นสีน้ำตาลบ่แม่นสีเหลืองซ้ำอืม ตาก็ได้แม่ เห็นสีน้ำตาลนึกว่ามันสีเหลือง เข้ามาใกล้ๆเป็นสีน้ำตาลวะนี่ เหลียวไกลๆนึกว่ามันสีเหลืองไหม อืม ฮะแม่ยังก่อ <laughs> ผู้ใดว่าเฒ่า <laughs> เฒ่าแล้วเป็นปะทั่วตาเฒ่าแล้วตาบ่เห็นหุ่งว่าติฮะผู้ใดว่า ได้ยินอยู่เด้อ อ้าพี่น้องเอาซ้ำนี่ล่ะค่ะนี่ จุลีก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง ป่าบ้านจุลีซื่อๆดอก นึกว่ามันสิมีเห็ดมันปูนำเพิ่นค่ะ นึกว่าสิได้กินเห็ดมันปูนำเพิ่น จังที่บอกล่ะค่ะนี่ ถือฮอดถือกระตามานำเด้ค่ะมื้อนี้ นึกว่าสิโชคสิหมานน่ะ เห็นทั้งอื่นเพิ่นมีทั้งเห็ดมันปูมีทั้งเห็ดนางฟ้า เนาะพี่น้องเนาะ แต่ของจุลีบ่ทันได้เห็นอย่างจักอย่างค่ะบ่ทันได้เห็นเห็ดอีหยังจักอย่างดอกค่ะ นี่คือสิซ้ำนี่ล่ะเบิ่งทรงอ่ะ เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไปซะนะ หมู่เฮาอ่ะ บ่โศกบ่หมานแหม เลาะคืนบ้านเถาะ บ่ได้กินนำเพิ่นดอก เฮ็ดก็ได้ บ่ทันได้ออก บ่ทันได้ออกนำเพิ่นค่ะ คันซั่นก็คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe ด้วยค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย จุลีสิเลาะลงบ้านเด้อค่ะเด้อบ่เห็นบ่มีเห็ดนำเพิ่นค่ะ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อรุ่นเฮาจั่งค่อยว่ากันใหม่ ไปละค่ะบ๊ายบาย